องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้มีไว้ทำไม สภาพธรรมนี้มหัศจรรย์มาก ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตนปรากฏนะคะ เป็นของว่างเปล่า ไม่ใช่เรา ไม่อาจจะยึดมาเป็นเราได้ ไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่สภาพธรรมเหล่านี้ค่ะ ถ้าไม่มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริง เราก็จะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นของเรา เวลาที่เราเข้าใจผิดในสภาพธรรมเหล่านี้ว่าเป็นของเราก็จะเป็นเหตุให้ให้เกิดภพชาติขึ้นมาอีก ทำให้ภพชาติไม่สิ้นสุด อย่างวันนี้ได้อ่านพระสูตรที่ลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ทีมศาสนาทายาทโพสต์ ก็นึกถึงเลยค่ะว่า การที่เราติดข้องอยู่ในระบบสังสารวัฏยาวนานเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชใจจริงๆ น่าสลดสังเวชใจก็เพราะว่า เมื่อไหร่ถูกขันธ์ห้า ถูกขันธ์ห้าเหนี่ยวรั้งไว้เกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีกกระดูกของเราเนี่ยค่ะ มากกว่าภูเขาเวปุระนะคะ ที่อยู่ทางด้านทิศเหนือของเขาคิชกูฏ ฉะนั้นในระหว่างการเกิดเนี่ยเรามีทุกข์อยู่ตลอดเลย บางครั้งเราก็ร้องไห้ บางครั้งเราก็หัวเราะผิดหวัง นะคะ ชาติไหนที่มีหนี้มากก็ทุกข์มาก ชาติไหนที่มีไม่มีหนี้ก็มี แต่พระองค์ตรัสว่าไม่เคยมีใคร ไม่เคยเกิดเป็นกษัตริย์ ไม่เคยมีใคร ไม่เคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่เคยมีใคร ไม่เคยเกิดเป็นเทวดา ทุกคนเคยเป็นมาหมดแล้ว แต่ทำไมออกจากภพตรงนั้นไม่ได้นะคะ อาจารย์ก็นึกถึงพระสูตร เมื่อเช้าเนี่ยนะคะ พระสูตรที่ลูกศิษย์ส่งเข้าไปคัตถูปมาสูตรนะคะ ก่อนจะอ่านคัตถูปมาสูตรในตรงนี้เนี่ยที่กล่าวถึงก็คือสภาพธรรมที่มองไม่เห็นแล้วทำให้เราติดข้องอยู่ใช่ไหมคะ สภาพธรรมเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดภพเกิดวัฏฏะสงสารยาวนานตามที่พระองค์ตรัสยังไง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้มีที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายรู้ไม่ได้แล้ว ที่สิ้นสุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสำหรับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้นะคะ ไม่รู้ในสภาพธรรมตามความเป็นจริงเนี่ยเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ก็คือมีใจมันทะยานอยากอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่ยังมีจิตที่มีตัณหา มีความทะยานอยากอยู่ตลอดเวลา ก็จะหาทางออกจากวัฏฏะสงสารไม่ได้ ฉะนั้นองค์แห่งการตรัสรู้เนี่ยค่ะ เป็นสภาพธรรมที่จะทำให้เราเนี่ยค่ะ ออกจากระบบของวัฏฏะสงสารที่ที่พระองค์ตรัสว่าที่สิ้นสุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ฉะนั้นในสภาพธรรมเหล่านี้ถ้าเราไม่มีปัญญาเห็นเราจะยึดว่ามันเป็นเรา แต่ถ้าเรามีปัญญาเห็นชัดตามความเป็นจริง เราจะไม่ยึดว่ามันเป็นเรา นะคะ ถ้าเราไม่ยึดว่ามันเป็นเรา เราจะออกได้ในทันทีจากภพชาติเลยค่ะ ภพชาติสิ้นสุดทันทีเลย คำของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกนะคะ ให้ผลในทันทีถ้าเราปฏิบัติได้ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจระบบธรรมผิดนะคะ วัฏฏะสงสารจะยาวนาน อย่าง อย่างตรงนี้อาจารย์สลดใจมากนะคะ พระสูตรเนี้ย จริงๆพระสูตรเนี้ยอาจารย์นำออกมาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในตอนนั้นเนี่ยค่ะ อาจารย์กำลังเดินทางไปชะอำนะคะ ไปชะอำไปทางหัวหินทางนู้นนะคะ ระหว่างที่วิ่งรถไปเลาะตาม เอ่อ ทะเล พอเห็นทะเลปุ๊บนะคะ สัญญาที่เคยค้นพระไตรปิฎกใช่ไหมคะ ก็ปรากฏขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาว่าทะเลมี มีวันที่จะเหือดแห้ง เอ๊ะ อยู่ในพระสูตรไหนนะ ในตอนนั้นเนี่ย ก็ระลึกได้ว่า พระสูตรนั้นเนี่ย พระองค์ตรัสว่าวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดยาวนานหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เพราะ เพราะคนเหล่านั้นไม่รู้ไม่เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริง มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นไว้ มีตัณหาทยานอยากอยู่ในจิต เป็นเครื่องผูกรัดไว้ ทำให้นะคะ พระองค์ตรัสว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุนัขที่เขาผูกไว้ ด้วยเชือกถูกล่ามไว้ ที่หลักหรือเสาอันมั่นคง ถ้าแม้มันเดิน มันก็ย่อมเดินใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันยืน มันก็ยืนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนั่ง มันก็ย่อมนั่งใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนอน มันก็ย่อมนอน หรือนอนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมเห็นว่านั่น รูปนั้นของเรา นั่นเป็นเรา รูปนั้นเป็นเรา นะคะ รูปนั้นเป็นตัวตนของเรา นี่ค่ะคือระบบเห็นผิดนะคะ ตราบใดที่เรายังเห็นผิดในตรงนี้ว่ารูปเป็นเราเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เหล่านั้นว่านั่นเป็นของเรา เวทนานั่นเป็นของเรา สัญญานั้นเป็นเรา สัญญานั้นเป็นตัวตนของเรา ถ้ายังมีความเห็นผิดอยู่อย่างนี้นะคะ เรียกว่าถูกผูกไว้ในภพ